ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาดูธนบัตรหนึ่งร้อยบาทนะครับ ผลิตในรัชกาลที่สิบ เป็นลายเซ็นใหม่ล่าสุดนะครับ ปรีดี วิรไทยนะครับผม รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ปรีดี ผู้ว่าธนาคารแห่งประเทศไทย วิรไทยนะครับ เป็นลายเซ็นใหม่นะครับผม บางคนก็สะสมบ้างครับผม หนึ่งหมื่นบาทนะครับ แหนบละหนึ่งหมื่นบาท มีสิบแหนบก็หนึ่งแสนบาทนะครับผม อันนี้เป็นลูกนะครับผม อันนี้แลกมาเก็บสำหรับนักสะสมที่เก็บลายเซ็น เก็บธนบัตรนะครับผม ก็งดงาม ก็สวยครับผม แต่ก็เลขก็ไม่ค่อยสวยมาก แต่ก็เก็บได้ครับผม สำหรับคนที่อยากจะเก็บเนาะครับ